เสียงธรรม ยามอรุณ วันเสาร์ที่ 12 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลา เช้านี้ ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราทั้งหลาย จะได้มาพบ รับรู้รับทราบ ในสัจจะความเป็นจริงแห่งธรรม ซึ่งทุกดวงจิต มีความจริงเป็นความจริงอยู่แล้ว แค่กลับมาตื่นรู้อยู่ภายในก็จะเห็นความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริงได้ทั้งหมดทั้งสิ้น ความเป็นจริง เป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ เป็นสิ่งที่สามารถที่จะรับรู้รับทราบได้โดยไม่ต้องอาศัยความจำความคิด การรู้ใด เพราะความจริงไม่ใช่สิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือยังมาไม่ถึง แต่เป็นความจริงที่สัมผัสได้จริง ณ ตอนนี้ ก็คือรู้สึกได้ในความเป็นจริงนั้น โดยไม่ต้องอาศัยความจำ อาศัยความคิด อาศัยความรู้ใด <coughs> คำว่ารู้สึกได้ก็คือจิตนั่นเอง จิตรู้สึกหรือสัมผัสกับสิ่งนั้นจริงๆ คำว่ารู้สึกนี้ไม่ได้เป็นเวทนา แต่เป็นความสัมผัส ซึมซับ ซึมซาบ อย่างเป็นอันเดียวกันกับสิ่งนั้นจริงๆ ความเป็นอย่างนี้ ความเป็นเช่นนี้ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือการอาศัย ในนามธาตุรูปธาตุ ซึ่งที่แล้วมา เมื่อจะศึกษาหรือปฏิบัติธรรม ก็จะอาศัย ในนามธาตุบ้างรูปธาตุบ้าง นามธาตุก็มีความรู้สึกนึกคิด อาการรู้ รูปธาตุก็คือรูปลักษณ์ รูปร่าง ซึ่งเป็น วัตถุ ในส่วนที่เป็นวัตถุก็ดีส่วนที่เป็นนามธาตุก็ดีทั้งหมดนี้ เป็นแค่อาการ ไม่ใช่ตัวจริง ของสิ่งที่กล่าวถึง สิ่งที่กล่าวถึงนี้เป็นความจริงที่ ซึมซับซึมซาบ สัมผัส อย่างถ่องแท้ โดยไม่อาศัยความรู้สึก คือเวทนาความนึกคือสัญญาความคิดคือสังขาร ความรู้อาการรู้คือวิญญาณ หรือ รูปธาตุ และรูปธาตุ ซึ่งทั้งหมดนั้นเรียกว่าขันธ์ห้า ไม่ต้องอาศัยขันธ์ห้าในการเรียนรู้ แค่กลับไปตื่นรู้อยู่ข้างในก็คือจิตกลับไป แจ้งจิตเองจิตกลับไปสัมผัสจิตเองเท่านั้น เป็นการ เรียนรู้อย่างถ่องแท้ เรียนรู้อย่าง ถึงที่สุด ที่แล้วมาเป็นการเรียนรู้ออกมาข้างนอก ก็คือทั้งนามธาตุและรูปธาตุ เป็น ข้างนอก ตื่นรู้อยู่ข้างใน ก็คือกลับไปที่จิตเอง จิตนั้นไม่ได้เป็นนามธาตุ และรูปธาตุ จิตนั้นเป็นธรรมธาตุจิตนั้นเป็น วิญญาณธาตุ จิตนั้นเป็นอมตะธาตุจิตนั้นเป็น อสังขตธาตุจิตนั้นเป็นสุญญตาธาตุ ที่สุด ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากที่ใด ก็คือเริ่มต้นจากจิตคือความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่มีไม่เป็นอะไรสักอย่าง แล้วก็เพื่อม ไหว เพราะเหตุปัจจัย ที่ยังให้เกิด แล้วก็หมดเหตุปัจจัยก็สลายหายไป กลับคืนสู่ธรรมธาตุตั้งต้นคือความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์หมดจด ไม่มีไม่เป็น เป็นที่หยุดเป็นที่สุดเป็นที่จบเป็นที่สิ้นชื่อว่านิพพานธาตุ ดังนั้นเห็นได้ว่าความจริงนี้มีอยู่ ในทุกดวงจิต มีอยู่แล้ว แต่เพราะความไม่รู้ เพราะความหลงความไหลความหลับ ไปกับ มายา การปรุงแต่งมีนามธาตุและรูปธาตุเป็นต้น นามธาตุและรูปธาตุ นั้นเป็นมายา เป็นสังขาร ไม่มีมีขึ้นมา มีแล้วก็สลายหายไป ความเป็นอย่างนี้ชื่อว่ามายา เพราะว่า มันเหมือนกับมีแต่ก็ไม่มีอยู่จริง เหมือนกับพยับแดด เหมือนกับเกลียวคลื่น เหมือนกับฟองน้ำ ซึ่งทั้งหมดนี้ มีแต่ไม่จริง ไม่มี ความจริงความเป็นจริงเป็นจัง เรียกว่าชั่วคราว เป็น เหมือนกับพยับแดด จับต้องอะไรไม่ได้ เหมือนกับจะมีแต่ไม่มีนั่นก็คือ นามธาตุและรูปธาตุนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดเป็นแค่อาการ เพราะนั้นกลับคืนสู่ตัวแท้ คือจิต จิตคือธรรมธาตุว่างเปล่าธรรมธาตุตั้งต้นว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ก่อกำเนิดสรรพสิ่งได้ แล้วก็ สรรพสิ่งก็สลายหายไป ตามเหตุปัจจัยนั้น เรื่องราวทั้งหมด ก็เกิดจากความว่างคือไม่มีไม่เป็น แล้วผลสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดทุกเรื่องราว จะเป็น วิเศษวิโส หรือแย่ขนาดไหน ทั้งหมดก็แค่ชั่วคราว มีมาแล้วก็หายไป แต่สิ่งที่คงที่อยู่เช่นนั้นไม่มีไม่เป็นอะไร กับมายา เป็นความจริง คงที่ เป็นความจริงอยู่อย่างนั้นตลอด เป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยน ชื่อว่าธรรมธาตุ ธาตุตั้งต้นแห่งสรรพสิ่งก็คือจิตนั่นเอง จิตคือธรรมธาตุตั้งต้น แล้วจิตนั่นเองเป็นที่สุดจบ เรียกว่าเกิดที่ใด ก็จบที่นั้น เกิดที่จิตเรื่องราวทั้งสิ้น แล้วผลสุดท้ายก็สลายหายไปกลับคืนสู่ความว่างเปล่า ก็คือเหลือ อะไรเหลือความเป็นจิตจิตที่ไม่มีไม่เป็นนั้น มีอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้น ความเป็นอย่างนี้เป็นอมตะธาตุ ธาตุแห่งความไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับ เป็นอสังขตธาตุ ธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่งให้มีหรือทำลายให้หายไปได้ ดังนั้นเราทั้งหลาย ผู้ขวนขวายแสวงหาความเป็นจริง พยายามศึกษาหรือปฏิบัติธรรม ก็เพื่อบรรลุธรรมอันแท้จริง แต่ ก็มาอาศัยนามธาตุรูปธาตุอยู่ล่ำไป ทั้งที่นามธาตุรูปธาตุนั้นแสดงความจริงอยู่ ว่าเขาเป็นแค่มายา ไม่ใช่เป็นความจริงตรงแท้ เพราะนั้นเมื่ออาศัยนามธาตุรูปธาตุ ก็วน เวียน เป็นวัฏฏะ เพราะความไม่คงที่ตรงนี้ชื่อว่าทุกข์ นี่คือทุกข์ เพราะวนเวียน ไม่จบไม่สิ้น หมายถึงว่ามีแล้วก็หายไป หายไปแล้วก็มีใหม่ วนเวียนอยู่เช่นนี้ชื่อว่าวัฏฏะ สิ่งนี้ชื่อว่าความเกิดคือปรากฏและสลายหายไป เพราะนั้นมีความเกิดและก็ความแตกสลายไป ก็คือความ ตาย มีความเกิดความตาย สิ่งที่กล่าวมาก็คือมายาคืออาการทั้งหมด นี่คือทุกข์ นี่คือวัฏฏะ นี่คือการเกิด เมื่อจิตไหลไปก็ยึดกับมายาที่กล่าว ก็คือนามธาตุรูปธาตุ ก็ย่อมเป็นทุกข์ ย่อมเป็นวัฏฏะ ย่อมเป็นการเกิดอยู่ร่ำไป ไม่จบไม่สิ้น เป็นวัฏฏะทุกข์ เป็นวัฏฏะวน ดังนั้นเราทั้งหลาย สลัด คืนกลับสู่ธรรมธาตุดั้งเดิม ก็คือไม่ก่อเกี่ยว ไม่ผูกพัน ไม่อะไรกับนามธาตุรูปธาตุอีกแล้ว นั่นก็จะ เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ความพ้นทุกข์ก็คืออยู่ที่จิต จิตนั้น เป็นวิมุตติธรรม จิตนั้นเป็นนิพพานธาตุ แล้วทั้งหมดที่กล่าวมาจะไปหาที่ใด ถ้าหานอกจิตก็ไม่พบความจริงทั้งหมด ที่กล่าวมา ต้องทวนกระแสกลับคืนมาที่จิตเอง เมื่อทวนกระแสกลับมาที่จิตก็จบ พบความจริงทั้งหมดเต็มหัวใจ ก็ยุติการดิ้นรนค้นหายุติการแสวงหา พ้นจากความทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ได้อย่างแน่นอน เพราะทุกดวงจิตมีความจริงนี้อยู่แล้ว เต็ม หัวใจก็จบ ความจริงที่พบก็คือต้องคืนกลับ มาสู่ที่จิตเองจิตเห็นจิตได้อย่างถ่องแท้ก็จบ จิตเห็นจิต ได้ ก็จะถึงที่หมาย คือความพ้นทุกข์ ดังนั้นเราทั้งหลาย ไม่ต้อง ยุ่งยากลำบากอย่างที่แล้วมา ไม่ต้องปฏิบัติอย่างนั้นเดินอย่างนี้นั่งอย่างนั้นกำหนดอย่างนี้ให้ยุ่งยากเลย ไม่ต้องทำ เพราะว่าที่ทำนั้นไม่จริง ที่ทำนั้นมันเป็นแค่อาการเป็นแค่สังขารเป็นแค่ ไปอาศัยนามธาตุรูปธาตุทั้งหมด แล้วมันจะพบกับความจริงอย่างถ่องแท้ได้อย่างไร เพราะความจริงอย่างถ่องแท้ก็คือความไม่มีไม่เป็น ความเป็นอมตะอยู่เช่นนั้นตลอดตลอดมาและตลอดไป ความจริงก็คือ ต้องเป็น สิ่งที่ จริงอยู่ตลอด ความจริงที่เป็นจริงอยู่ตลอดเช่นนี้หาได้ที่ไหน ไม่อาจหา ออกไปข้างนอก แค่ทวนกระแสกลับมาที่จิตเอง จิตไม่ ออกนอกบ้านจิตกลับคืนสู่บ้านได้แล้วก็จบ จิตกลับคืนสู่บ้านได้แล้วก็รอดปลอดภัย จากความทุกข์จากวัฏฏะจากการเกิด ขอให้เราทั้งหลายแจ้งประจักษ์ความจริงนี้ ขอ อานุภาพแห่งสัจธาตุความเป็นพุทธะทั้งหมด ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันนี้และสัจธาตุแห่งจิตพุทธะทั้งสิ้น พร้อมด้วยองค์ความรู้อันยิ่งยวด จง แผ่ ขยาย ทั่ว ถึงแก่ทุกดวงจิต ขอให้ทุกดวงจิตจงประจักษ์แจ้งจงสำเร็จ ในความเป็นจริงนี้ เต็มหัวใจกลับคืนสู่บ้านคือความไม่มีไม่เป็นอะไร อีกแล้วพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด กลับคืนสู่บ้านอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกดวงจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อกลับคืนสู่ ความไม่มีไม่เป็น ความไม่มีไม่เป็นนั้นแหละก็คือที่ รวมของทุกดวงจิตไว้ การกลับคืนสู่ความไม่มีไม่เป็นก็คือการกลับคืนสู่บ้าน กลับคืนสู่บ้านได้ก็ รอดปลอดภัย ในทุกข์ในวัฏฏะในการเกิดในภัยทั้งหลาย ถึงที่หมายแล้วก็สวัสดี สาธุ สาธุ สาธุ